สวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้นะครับผมก็ชวนเพื่อนนะครับ มาแก้ไขปัญหานะครับ กรณีที่เราใช้แอปพลิเคชันของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ หรือ SCB Easy นะครับ แล้วเมื่อเราต้องการที่จะดูหมายเลขบัญชีนะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันนะครับแล้วเกิดปัญหาตรงที่ว่าหมายเลขบัญชีนะครับ มันจะขึ้นเป็น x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  แล้วแสดงไม่หมดทุกหมายเลขนะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนไปแก้ปัญหานะครับ ที่จะทำให้แอปพลิเคชันแสดงหมายเลขบัญชีให้ครบทุกหลักนะครับ แต่ก่อนที่เพื่อนจะไปชมทริคในการแก้ไขปัญหานี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับกรณีเราใช้แอปพลิเคชัน SCB Easy นะครับ เมื่อเราต้องการที่จะดูหมายเลขบัญชีผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งบางท่านนะครับก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าหมายเลขบัญชีนะครับถูกปิดด้วยเป็นบางส่วนนะครับทำให้ไม่สามารถแสดงหมายเลขบัญชีได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับไปแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ข้อดีในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ก็คือว่าเราก็ไม่ต้องคอยพกหมายเลขหรือสมุดคู่ฝากหมายเลขบัญชีนะครับ กรณีที่เราต้องการบอกหมายเลขบัญชีให้กับบุคคลอื่นนะครับ ในกรณีที่เขาอยากให้เขาโอนเงินให้กับเรานะครับผม ซึ่งเราก็สามารถดูจากโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ เพราะเราพกไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ ไปไปดูกันครับว่าผมจะพาเพื่อนๆไปกดตรงไหนนะครับ ในแอปพลิเคชันในการที่จะเปิดหมายเลขบัญชีตรงนี้
ขั้นตอนนะครับ เราก็เข้าไปที่ SCB Easy นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปเราจะเจอหน้าจอนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะพาเพื่อนไปดูก่อนนะครับ ว่าตอนนี้หมายเลขบัญชีของผมเป็นยังไงนะครับ เมื่อใช้แอปพลิเคชันนะครับของ SCB Easy นะครับ เราก็กดไปตรงไอคอนด้านล่างนะครับ เห็นเป็นรูปบ้านใช่ไหมครับ อันที่สองก็คือเป็นบัญชีของเรานี่เองครับ กดเข้าไปเลย เมื่อเข้าไปนะครับ ระบบจะให้ทำการใส่รหัสผ่านนะครับหกหลักนะครับ หรือบางคนก็จะเป็นการสแกนผ่านใบหน้านะครับ ก็แล้วแต่การตั้งค่าของโทรศัพท์ที่รองรับนะครับ ของผมเป็นการใส่รหัสผ่านนะครับ เมื่อใส่เข้ามาปุ๊บก็เจอหน้าจอนี้ครับ จะเห็นไหมครับว่าหมายเลขบัญชีของผมเห็นไหมครับ มันจะเป็น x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  อย่างเงี้ย แล้วก็ตามด้วยหมายเลขสี่ตัวท้ายนะครับ ซึ่งเมื่อเราต้องการบอกบุคคลอื่นให้รู้หมายเลขบัญชีเพื่อที่จะให้เขาโอนเงินให้กับเราเนี่ย ก็ไม่สะดวกนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่มีสมุดคู่ฝากอยู่ใกล้มือด้วย คราวนี้เราต้องการดูหมายเลขบัญชีตรงนี้เราจะทำยังไงนะครับ เราก็เพื่อนๆก็ลงลงมาดูด้านล่างนะครับ ที่เป็นรูปบ้านเมื่อกี้กดหมายเลขสมุดคู่ฝากตรงนี้นะครับ เราก็ไปตรงไอ้ตรงสามขีดด้านท้ายเนี่ยครับ กดไปเลย เมื่อกดเข้าไปนะครับ ก็จะเจอหน้าจอเมนูอื่นๆนะครับ แล้วก็มากดคำว่าการตั้งค่าครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ การตั้งค่าบัญชีนะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นตรงคอลัมน์ที่เขียนว่าการตั้งค่าบัญชี แล้วก็ลงมาดูนะครับ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บรรทัดที่หกนะครับ ก็จะบอกเกี่ยวกับแสดงเลขที่บัญชีบางส่วนนะครับ ซึ่งตอนนี้เห็นไหมครับว่าระบบเขาได้ทำการเปิดไว้อยู่ครับ เราก็ทำการเลื่อนปิดนะครับ โดยการกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นสีม่วงนะครับ ดูนะ ผมเลื่อนปิด ก็จะเป็น เป็นสีเทาๆครับ ก็คือปิดไปแล้วนะครับผม คราวนี้เราไปดูหมายเลขบัญชีกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะกดย้อนออกไปนะครับ แล้วไปตรงตรงที่เป็นรูปสมุดบัญชีเนี่ยกดไปเลย เห็นไหมครับ ตอนนี้ หมายเลขบัญชีของผมนะครับ ก็แสดงครบทุกหลักแล้วนะครับ คราวนี้เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็เอาไปบอกบุคคลอื่นได้แล้วครับ ว่าหมายเลขบัญชีเราเป็นอะไรบ้างนะครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในการแก้ไขปัญหาในการเปิดหมายเลขบัญชีที่ไม่ครบทุกหลักนะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ